ใคร
มาแล้วช็อตไนท์วิ่งมาแล้ว
<laughs> เฮ้ยเกรียนวะ เอ้ยป้อมกระสุนป้อมตามมาเลย ลิดเอ้ย โดนไหมน่ะ
ไม่โดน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 
โอ้โห ออกอะไรมาเนี่ย บินไม่เลิก อย่างนี้ต้องตามไปดูแล้วไปไหนวะ ดึงเลย ลิสเป้า ดึงอะไรมา
น่าจะไม่โดน
นึกก็ดึงหมามันมาเนี่ยแหละทีนี้แหละ ดึงเลย โดนแล้ว ใครมาวะ ลิด
เล็บบินมาแล้ว
กระสุนป้อมตามมาด้วย เช้าไหนเช้าไหน ฮุกโดนไหม
น่าจะไม่โดน
เกียน
ไม่ต้องทำกับเชนนะ เฮ้ยตัวนายเป็นกำลังมาบ้าน
ตัวไหน ลีน่า ปึ๊บอ้าว เฟล
เอ้ย คิวเข้าแมปอยู่นั่นน่ะ
ดึงใครมา
เดี๋ยวกลางบินมา
ไหนวะหาไม่เจอ เฮ้ยใครบินมาใครบินมา
น่ามาแล้ว
ใครบินมาใครบินมา ลีน่า ตูม
ลาต่อ
ลาซอลาซอ อ้าว ลาซอลาซอฮึบ เกียน ลาดป้อมอีก
ต้องไอเพชรเล่นเชน
เช่นเราเล่นเป็นที่ไหน
ต้องไอเพชรอะเล่นเชน สองมาไม่ได้
มาแล้วมาแล้ว กลับบ้านไป เอ้ยพี่เลนเนอร์ พี่เลนเนอร์ดิฟ
มาแล้ว
พี่เลนเนอร์ดิฟ โคตรเท่อะ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
เออ
กลับบ้าน มันจะตายไหมนะตัวเนี้ย WTF มันก็เกิดเรื่อยๆดีวะ
เอว
<laughs> สเกลอะ มีการมาตันเขาในฐานเขาด้วยนะ
ตันแล้วไม่ตายมันก็ไม่ตาย
มาตันเราในฐาน ฐานเราด้วย
เราตาย
<laughs> ฐานเราด้วย ไอ้ดึงไอ้ดึง <laughs> ถ้าเป็นคนเล่นนี่มันคงแบบแค้นน่าดู นี่ต้องเจอกองทัพนี้ <laughs> เออ ในที่สุดแล้วก็มาถึงป้อม เฮียตูอาบน้ำพุ เกลี้ยง